คลิปนี้เล่าสภาวะฌาน1ถึงฌาน3นะครับฌาน4ผมยังไม่เคยได้นะครับ ฌาน1ครั้งแรกที่ผมได้ที่วัดสังฆทานนะครับตอนนั้นไปทำบุญนะครับแล้วก็อยู่ที่ลานปฏิบัติธรรมนะครับ ที่นั่นก็จะมีพระเทศน์เนาะนะครับแต่ไม่ได้ตั้งใจฟังนะครับ ก็นั่งสมาธิไปแล้วก็กำหนดลมหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆนะครับหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆนะครับ ก็มันจะมีในระหว่างที่เรากำหนดจะมีปิติมาเป็นละลอกละลอกนะมาตามคอบ้างตามแขนบ้างตามขาบ้างนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตเรารวมนะตั้งมั่นนะครับ จะเกิดปิติซาบซ่าน ทั้งตัวนะครับแต่ว่าตอนที่เป็นครั้งแรกเป็นแค่ครึ่งตัวนะครับปิติก็คือความซาบซ่านตามตัวนะครับ ถ้าเป็น ปิติที่เป็นฌานจะเป็นปิติตัวที่5นะครับภารณาปิตินะครับ ซึ่งจิตก็จะมีสุขด้วยนะครับแล้วก็มีความซับซ่านตามตัวนี่คืออาการของฌานที่1ครับ ต่อไปอาการของฌาน2นะครับฌาน2อาการจะเหมือนกับฌาน1นะแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันคือจิตจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมานะครับ ในพระไตรปิฎกจะใช้คำว่าธรรมอันเอกผุดขึ้นนะคือจิตมันจะเด่นผ่องใสขึ้นมากลางอกนะครับ หลวงตามหาบัวก็บอกว่าจิตไม่ได้อยู่ที่หัวอยู่ที่กลางอกนะครับสว่างจ้าอยู่กลางอกนะครับ จิตจะผ่องใสเป็นสุขอยู่กลางอกขึ้นมานะครับแล้วก็มีปิตินะครับและมีสติดีมากนี่คือฌาน2นะครับ และฌาน3ผมได้ต่อๆกับฌาน2เลย สิ่งที่ต่างกันก็คือปิติความซับซ่านตามตัวมันหายไปแต่มีจิตผ่องใสเป็นสุขตั้งมั่นอยู่กลางอกนะครับและก็มีสติที่ดีมากนะครับสติจะดีกว่าจิตธรรมดาธรรมดาครับ นี่ก็คืออาการของฌาน1 2 3นะครับถ้าใครยังไม่เคยได้ก็เจริญสติต่อไปนะครับมีโอกาสได้นะครับ การที่เราจะได้ฌานไม่จำเป็นต้องอยู่ในท่านั่งสมาธินะครับสนทนาธรรมกันอยู่ก็มีโอกาสได้ปฐมฌานได้นะครับแล้วก็ ในการยืนเดินนั่งนอนนะถ้าเราเจริญสติเนืองๆก็มีโอกาสได้ฌานได้เช่นกันนะ และก็ขอเตือนไว้สำหรับคนที่เผยแผ่ธรรมะนะครับสภาวะฌานหรือการบรรลุธรรมต่างๆถ้าเรายังไม่ถึงนะครับเราก็อย่าเพิ่งไปเผยแผ่นะครับ ให้เราใจเย็นๆก่อนนะ เจริญสติไปเจริญมรรคมีองค์8ไปนะครับเมื่อใดที่ก็ตามที่เราได้แล้วจริงๆนะเรามาพูดนี้มันก็จะ หนักแน่นน่าเชื่อถือนะครับฝากไว้ครับ